สิบห้า กันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ก็ มีหลายท่านนะครับที่สอบถามว่า การยื่นขอรับชำระหนี้หรือว่าทวงหนี้ ฟื้นฟูกิจการสินมั่นคงหรือว่าทวงหนี้ที่กปวเนี่ยทำไมขั้นตอน มันเยอะแล้วมันยุ่งยากจังนะฮะ อันนี้ตามความเห็นผมนะอันนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่สะดวกที่สุดละที่เรา ที่เขามีขั้นตอนออนไลน์ให้เราทำนะฮะ ถ้าไม่มีขั้นตอนออนไลน์เนี่ยเจ้าหนี้ทุกคนนี่ต้องเดินทางไปด้วยตัวเองนะครับเหนื่อยนะครับผมเดินทางไปแล้วไปรอไปต่อคิววุ่นวายกว่านี้อีกนะฮะ การลงมติเหมือนกันนะครับ ลงมตินะฮะถ้าเราลงมติออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ใช้อีเมลลงมติได้เนี่ยผมว่าสะดวกที่สุดละนะครับ ไม่ว่าเราจะทวงหนี้เป็นเจ้าหนี้หรือว่าเป็นลูกหนี้เนี่ยทุกอย่างมีขั้นตอนนะครับถ้าผ่านกระบวนการทางศาล และจำเป็นครับที่จะต้องผ่านกระบวนการทางศาลไม่งั้นเนี่ย เผลอๆนี่เขาไม่มีเขาก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายจะเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่มีศาลนะ ถ้าไม่มีศาลมาช่วยหรือว่าไม่มีพรบล้มละลายหรืออะไรเนี่ยครับ เราจะต้องเจอ ลูกหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับ นะฮะ อันนี้เราโชคดีนะที่ยังมี ศาลมีกฎหมายมีมีอ่า กระบวนการล้มละลายกระบวนการฟื้นฟูกิจการที่ บังคับให้เขาเนี่ยต้องจ่ายถ้าเขาไม่จ่ายเนี่ยเขาก็ต้องล้มละลายนะครับหรือแม้แต่ถ้าเขาล้มละลายถูกถอนใบอนุญาตเราก็ยังมีสิทธิ์ไปตามต่อที่กปวนะฮะถ้าแผนเขาไม่ผ่านนะครับก็ยังมีศาลครับที่ยังให้ความเป็นธรรมแต่เราจะได้รับสิทธิ์ของเรารักษาสิทธิ์ของเรายังไงเราต้องรักษาสิทธิ์ตามขั้นตอน ที่ ศาลกำหนดนะครับกระบวนการของแต่ละกระบวนการกำหนดเราต้องทำตามขั้นตอนนะครับอันนี้นะ ลองคิดดูถ้าไม่มีถ้าไม่มีศาลนะถ้าไม่มีศาลล้มละลายล้มละลายกลางถ้าไม่มีใครเลยนะครับ เราจะอยู่กันสภาพแบบไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเราจะไม่ได้รับการชำระด้วย แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ทำอะไรไม่ได้เลยนึกออกไหมฮะ นะครับ ต้องมีศาลเป็นคนที่ตัดสินให้ความเป็นธรรม ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้เพื่อให้ได้รับการชำระแล้วออกมาวินวิน ออกมาโอเคกันมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าบริษัทเขาเนี่ยไปต่อไม่ได้อันเนี้ย มันก็มีหน่วยงานนะครับมันเป็นข้อดีของระบบประกันนะครับ ที่เป็นระบบทางการเงินนะครับคล้ายๆกับธนาคาร นะครับ ที่มีหน่วยงานกปวเนี่ยนะครับ ค้ำประกันในส่วนที่ผู้ได้รับผลกระทบจากการเอาประกันถ้าเกิดบริษัทถูกถอนใบอนุญาต เราก็ยังไปตามต่อได้ที่กปวยังมีหน่วยงานที่มารับผิดชอบต่อรับชำระบัญชีแทน อันนี้ยังโชคดีนะครับลองคิดดูว่าเป็นหนี้อื่นๆดูสิสมมุติว่า ไปเป็น สมมุติว่าลูกหนี้อื่นๆดูนะฮะ คิดดูว่าถ้าเขาไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรให้เราจ่ายให้เราเลยอ่ะแล้วไม่มีหน่วยงานมารองรับตรงนี้เลย เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ ลองลูกหนี้เราลูกหนี้เราที่เราเป็นที่เขาเป็นหนี้เราอ่ะ แล้วไม่มีทรัพย์ให้เราฟ้องร้องไม่มีอะไรเลยลองคิดสภาพดู เราเสียฟรีนะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเลยนะฮะอันนี้ อันนี้ยังโชคดีครับผมที่เราตามหนี้กปวเนี่ย หนึ่ง หนี้เจอจ่ายจบเนี่ยเราเราโชคดีตรงที่ว่าเราชำระเบี้ยแค่นิดเดียวเองแต่เราได้เป็นเจ้าหนี้หลักหมื่นหลักแสนคิดดู นะ ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ ต้องบอกว่า น้อยครับแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นแล้วและเรา มีสิทธิ์ได้รับเงินเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะฮะ เราต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองอย่างที่สุดไม่งั้นนะระบบประกันภัยก็จะ มันจะดูถดถอยไปเลยนะครับถ้าเราทำประกันแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วไม่มี การจ่ายสินไหมเลย ลอยไปเลยหายไปเลยอย่างเงี้ย ไม่โอเคกับระบบประกันภัยครับ นะครับ ทักทายสอบถามพูดคุยกันได้ครับแล้วก็ ติดตามข่าวสารครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันครับขอบคุณครับ